กับการแสดงของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามครับ
สวัสดีเราชื่อน้อยนา วันนี้เราจะมาปลุกเจี๊ยบ
เก็บนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจกันหมุนเวียน เวียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นรูปเธอ นี่ไงเจี๊ยบเธอ รูปเธอแฟนฉัน
เจี๊ยบตื่นได้แล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
โอ๊ย แป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ
จะเสร็จแล้วเลยนะ เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ ผมชื่อเจี๊ยบ นี่คือรักในวัยเด็กของผม เธอคนนี้ชื่อน้อยหน่า เธอจะคอยมาปลุกผมในทุกๆเช้า
เจี๊ยบไปเล่นกันเถอะ
โอ๊ย โอ๊ยรอไม่สิน้อยนา
อีกแล้วเหรอ
โอ๊ย
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขัดรองเท้า
เสร็จแล้วใช่ไหมไปเล่นกันเถอะ
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชายเท่าไหร่หรอกครับ ชีวิตของผมเลยได้เล่นแต่กับน้อยหน่าและผองเพื่อน
พ่อกินข้าวไหม
ไม่
ส่วนพวกนี้คือแก๊งเด็กเวรประจำโรงเรียน หัวหน้าแก๊งของมันคือไอ้แจ็ค แจ็คกี้ชาน และเพื่อนของมัน ไอ้หนุ่มยิบมัน
เจี๊ยบเล่นอยู่นี่เหรอไอ้ตุ๊ดไอ้โลนซ่าไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
ไอ้ตุ๊ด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 
พ่อมึงสิตุ๊ด
คนละดีออก ไม่เล่นหรอก เจี๊ยบ
โอ้ยตุ๊ดมันหนีไปแล้วว่ะเราไปเล่นกันดีกว่า
หนึ่งเสียงของลูกกังสนั่นใจในการกดอัตตียามลุกแล้วก็เต็มที่ไม่มีช้างกี่ให้จับตะกแตนตกดึกก็นั้นเดียวนะคิดถึงยอดรักที่งามวิไลกาต้องสบายทันใดลุกขึ้นมาตา เอ๊
โหสุดยอดเลยว่ะแจ็คขอกลุ่มหน่อยดิ
ไม่เราไม่รับตุ๊ด
ทำไมถึงไม่รับเราอ่ะเพราะอะไร
เพราะนางแม่เต้แบบนี้
โหแต่เราทำแบบนั้นไม่เป็นหรอกเราทำเป็นแต่แบบนี้
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีตักยิ้มกล่องโตๆอยู่ในห้องนอน ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนะมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่มีใครไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
โห ไอ้ตุ๊ดมันเจ๋งว่ะ เราจะเอามันเข้ากลุ่มดีป่ะวะ เอางี้ไอ้ลูกตุ๊ดตามพวกกูมา
เฮ้ยตุ๊ดมึงเห็นนั้นไหมไอ้หนามแม่งเล่นโดดยางอยู่ถ้ามึงไม่ตัดมากูให้มึงอยู่กลุ่มกู
จะดีเหรอวะ
ดีดิ
เออเออก็ได้โอเค
เอองั้นเอากรรไกรไป
โอเค
ครับผม
เจี๊ยบทำอะไรอ่ะ ตาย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 ยังกูตาย เจี๊ยบบ้าที่สุดเลย
ดีนะแค่ถลอกนิดหน่อย
เฮ้ยนี่เจี๊ยบมันเจ๋งว่ะต่อไปมึงไม่เป็นตุ๊ดแล้วมึงว่าไหมยิมัน
สมาชิกใหม่มาแล้วเว้ย
เออ พี่เจี๊ยบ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 ว่าไปเตะบอลฉลองกันเถอะ
หลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็รู้สึกผิดเลยคิดที่จะไปง้อได้นาด้วยความอ่อนโยน
อีน้อยนะมึงมาดิ
เจี๊ยบ
มึงมาดิ
ไม่
บอกให้มึงมาดิ
เจี๊ยบจะทำแบบนี้
มา
เจี๊ยบ
เฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ มึงทำอะไรกันอยู่เนี่ยลุกเลยลุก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 มึงทำอะไรเนี่ย
นวดอยู่ไง
เอ้าแล้วกุญแจมือมึงมาทำอะไรเนี่ย
ตำรวจจับโจร
แซ่ล่ะ
ขี่ม้าส่งเมือง
มือพ่อมึงดิ น้อยหน่าชอบชนะทำไมจะทำแบบนี้วะ
ไม่ได้
ไอ้หน้ามานี่
ไม่ได้ต้องมากับเรา
ไอ้ตุ๊ดปล่อยมือ
ไม่
ปล่อยมือ
บอกว่าไม่
ไอ้ตุ๊ดไอ้เวนปล่อยมือ
ไม่
โอ้ย กลุ้มใจ มันก็ไม่รู้สินะ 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 รำคาญตัวเองเหมือนกันค่ะ ไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่เขาให้มาคุณพ่อเขาให้มาก็เลยต้องรักษาไว้ยังไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ที่มองฉันสายตาอย่างนั้น ชอบฉันมีคนเลยใช่ไหมเสื้อผ้ามาดี
บลูนแม่ วันนี้เราเป็นเอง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 เร็ว
ไอ้ตุ๊ดใช่ไหมวะ กูว่าไม่หรอก
อ้าวไม่ใช่เหรอ โอเคงั้นเอางี้ก็ได้ เราจะให้พวกเธอผลัดกันจีบเราดู
โน่นแน่นกเขาคูจุ๊บ จุ๊บเปรียบเขาคูหาชูมัน แต่จะทำ ขอจับใจเธอหน่อยแรงแค่ไหน ในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอดูดีอากาศใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง
บอกอายก็ได้ ว่าน้องนั้นมีผัวแล้ว
และคนคนนั้นก็คือ
อย่างนี้ใครๆก็เรียก
ขอโทษนะแจ็คหน้าตาเรามันหล่อว่ะ
เพลงนี้มันเพลงใครวะเปิดผิดคิวปะเนี่ย แจ็ค เราชอบเธอมานานแล้ว เปิดหลุมให้เราเถอะ เรื่องของผมก็จบลงแล้ว ซึ่งเป็นบทเรียนให้ผมได้รู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องเข้าทางด้านหน้าหรือออกทางข้างหลัง แต่มันสามารถเข้ามาทุกทาง สุดท้ายนี้ ผมขอให้ทุกคนโชคดีใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า ขอบคุณครับ
Mahalo.